สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องโค้งสุดท้าย มื้อนี้วันที่สิบหกกันยายนหกหก บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ความฝันนี้เป็นของบ่าวหน่องเองครับ ตอนแรกว่าสิบ่เว้าแล้วล่ะ ก็เลยอดบ่ได้ จน บ่ได้นอนตื่นตั้งแต่ตีห้าพุ่น ตื่นตั้งแต่ตีห้ามานั่งคิดความฝันว่าสิเว้าดีหรือบ่เว้า ก็เลยเอ้า ตัดสินใจเว้าดีกว่าเพราะว่า เพื่อมีคนอยากฟัง แล้วก็หลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องฝันแล้วบ่ บ่าวหน่องก็ว่าบ่ทันได้ฝันเลยตั้งแต่พุ่นเอ้าตั้งแต่พุ่นจนฮอดมื้อนี้มื้อสุดท้าย บ่าวหน่องเพิ่งมาฝันครับ มาฝันเมื่อคืน ฝันอีกแล้วฝันทำนองเก่าๆฝันเหมือนเดิมเหมือนที่เคยฝัน เป็นหยังบ่าวหน่องจังมานั่งคิดว่าสิฝันหรือบ่หรือสิเว้าหรือบ่เว้าก็เพราะว่ามันฝันคล้ายๆกันกับ งวดที่แล้วครับ แต่ว่ามันแปลกอย่างหนึ่งก็คือ มันฝันพร้อมกัน สาม สามอย่างเลยบัดนี้ ในฝันน่ะ เว้าเลยในฝันมันสิเสียเวลาในฝันน่ะ บ่าวหน่องจอดรถไว้สาม สามคัน ก็คือรถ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 เก๋งน้อย แล้วก็มอเตอร์ไซค์สองคันจอดเรียงกันสามคัน บ่าวหน่องก็ ในฝันน่ะบ่าวหน่องว่าบ่าวหน่องสิไปไสสักอย่างนี่ล่ะ พอบัดรถพอบัดออกมา สิมาสิมาเอารถ เห็นเห็นเห็นงูใหญ่ บักใหญ่เลยเด้ บักใหญ่เลย มานอนพาดรถสามคัน มานอนพาดรถสามคันบ่าวหน่องก็เลยตกใจห้วย เป็นหยังน่ะจังได้มานอนอยู่นี่ ปกติ ก็คันขึ้นคันใดคันหนึ่งก็ว่าไปอย่างแล้วอันนี้ นอนพาดสามคันเลย โตหางเพิ่น สิพาดยาวมา เพราะว่า โตเพิ่นยาวแฮงพาดมา แล้วหัวเพิ่นมาอยู่ตรง ตรงตรงรถคันคันสุดท้าย บ่าวหน่องก็เลยว่าห่วย เอาจังใดนี่ บ่าวหน่องว่าหน่องสิไปธุระ ไล่จังใดก็บ่ออก สะกิดจังใดก็บ่ออก ผลักจังใดก็บ่ออก บ่าวหน่องก็เลยว่า ห่วย ออกไปให้ในเปียง สิออกไปธุระบ่าวหน่องว่าจั่งซี้ บ่ยอมออกครับ บัดนี้บ่าวหน่องเลยเอาจั่งซี้เด้คันบ่ออกเองบ่าวหน่องสิจับออกเด้ว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยไปจับจับหม้องหัวเพิ่นน่ะ ตอนจับน่ะ มือบ่าวหน่องอยู่จั่งซี้ มือมือบ่จอดกันเด้ คิดเบิ่งเด้อสิใหญ่ส่ำใดในฝันน่ะ บ่าวหน่องก็ลาก <laughs> ในบ่าวหน่องจับมาแล้วบ่าวหน่องก็ลากลากลาก ลากเพิ่นออกไปนอนไว้หน้ารถ แต่ว่าไกลอยู่เด้ลากออกไปไว้หน้ารถ พอบัดนี้ กำลังสิสตาร์ทรถ ขึ้นมานอนพาดอีกบัดนี้ ขึ้นมานอนพาดอีกรอบที่สอง บ่าวหน่องว่า ไป คือสิบ่ได้ไปไสแล้วล่ะ คันสิมาให้โชคก็ให้มาเด้อ บ่าวหน่องบอกเพิ่นซี้ คันสิให้โชคก็ให้มาเด้อ คันว่าคันว่าบ่ให้ไปไส คันสิให้โชคมื้อนี้ให้เด้อว่าซั่น ก็เลย บัดนี้ พอบัด พอบัดเว้าปึ๊บจั่งซี้เพิ่นก็หันหน้ามาหาบ่าวหน่อง เพิ่นก็นอนพาดแหละแต่ว่าเพิ่นก็หันหน้ามาหาบ่าวหน่อง ลักษณะ เหมือนเหมือนกับยิ้ม เหมือนกับยิ้มหน่อยๆบ่าวหน่องก็เพิ่งเห็นนี่ล่ะ เห็นงูยิ้ม งึดหลายความฝันยังวะงึดงึดงึดเจ้าของนี่นะ ก็บ่คิดว่าเจ้าของสิมาฝันดอกก็เลยคิดว่าบ่ฝันก็แล้ว ก็สิ ก็สิเอาส่ำส่ำส่ำที่เจ้าของได้นั่นล่ะว่าซั่น ก็เลยว่าเอ้าตื่นมาก็มานั่งมานั่งคิดทบทวน สิเว้าดีบ่เว้าเว้าดีบ่เว้าคิดอยู่จั่งซี้ตั้งแต่ตีห้าพู้นเอ้า ตั้งแต่ตีห้า ก็เลย คันเราบ่เว้าก็เลยคิดในใจเจ้าของเนาะคันเราบ่เว้า เอฟ ซี เพิ่นก็ท่าผู้อยากฟังเพิ่นก็คงสิมี ก็เลยมาตัดสินใจเว้านี่ล่ะครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ เลขทะเบียนรถบ่าวหน่อง ทั้งสามคัน ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่บ่าวหน่อง หมายเลขทะเบียน เจ็ดเจ็ดแปดเก้า แต่ว่าบ่าวหน่องเขียนเขียนเขียนแปลงเลขให้อยู่ เจ็ดเจ็ดแปดเก้าบ่าวหน่องก็แปลงเป็น หนึ่งเจ็ดแปดเก้า แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันน้อย สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดบ่าวหน่องก็แปลงเลขให้เป็นสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ทะเบียนรถอีหลาน้อย เก้าเก้าศูนย์สอง บ่าวหน่องก็แปลงเลขให้เป็นหกเก้าศูนย์สอง อายุบ่าวหน่อง สี่สิบสามปี บ้านเลขที่บ่าวหน่องเก้าสิบสาม นะนี่ล่ะในฝันบ่าวหน่อง รถสามคัน งูใหญ่นอนพาดสามคันรถสามคันเลย ก็ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งสิเป็นจั่งใดบ่าวหน่องก็บ่ฮู้คือกันดอกว่า มันสิฝันมาแนวมันสิเป็นแนวใดเนาะแต่บ่แน่เดะ อาจสิ เพิ่นอาจสิมาบอก บอกโชคก็ได้แต่สิเป็นโชคด้านใด อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้คือกัน อาจสิเป็นโชคอย่างอื่น ที่บ่แม่นหวยหรือว่าสิเป็นโชคหวยที่บ่แม่นอย่างอื่น อันนี้บ่าวหน่องก็ จักสิว่าจั่งใดแต่ว่ามันฝันบ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง ตัดสินใจเว้าสู่ฟัง ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อลองพิจารณาเบิ่ง มักตัวใด ซื้อตัวนั้น มักสามโตซื้อสามโตมักสองโตซื้อสองโต ลองเบิ่งครับลองเบิ่งบ่าวหน่องกัน จักสิแปลเลขเป็นหยังก็คือบ่ต้องแปลง่ายๆก็คือเอาทะเบียนรถให้เบิ่งเอาอายุบ่าวหน่องให้เบิ่งแล้วก็ บ้านเลขที่เอาให้เบิ่งเลย นอกเหนือนั้นผู้ใดสิตีเป็นจั่งใดผู้ใดสิแปลเป็นจั่งใด ก็ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งบ่าวหน่องกัน จักสิว่าจั่งใดคือกันเพิ่นมาให้เห็นเพิ่นมาฝันให้เห็น บ่าวหน่องก็ยังงงในความฝันเจ้าของอยู่ แต่ว่าก็บ่แน่ครับเพิ่นอาจสิมาให้โชคเหมือนกับงวดก่อนก็ได้ แม่นบ่ครับอิหยังก็เกิดขึ้นได้ แม่นบ่ ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งมักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านได้ครับ ตอนแรกว่าสิบ่ได้มานั่งอัดคลิปลงคลิปให้เบิ่งล่ะ ก็ว่าสิท่าพูนเลขออกพุ่นจังมานั่ง อันรับโชคไปนำกันจังได๋งวดนี้วันที่สิบหกกันยายนหกหกเฮาก็มารับโชคไปนำกันคือเก่าครับผม เดี๋ยวหลังหวยออก หลังสิบหกนาฬิกา เฮามารับโชคกันแล้วก็มาทักทายกันกับผู้คนที่โชคดี ก็ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง ซื้อตัวใดไว้ก็ขอให้มีรางวัลนะครับเนาะผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ให้ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามไป สามตัวท้ายสองตัวท้ายสามตัวหน้า ขอให้มีรางวัลถูกรางวัลครับ จังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาบ่าวหน่องก็อวยพรให้ทุกคนได้รับโชคขอบุญบารมีหลวงปู่สวงแม่ฮันนี่หลวงปู่หมุนไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องมอบโชคให้ทุกคนสาธุสาธุ จังใดก็งวดนี้แล้วหลังวันที่เออหลังเวลาวันที่สิบหกนาฬิกาเฮามารับโชคมานำกันละ บ่าวหน่องก็สิมาทักทายทุกคนคือเก่ามาสรุปเลขให้ว่าผู้ใดเลขไผเข้าแน่ นะครับเนาะคือเก่านั่นละแล้วก็สิตามต่องวดเพราะว่า หลายคนก็ให้เลขมา ว่างวดนี้ท่านท่านเลขนี้งวดนี้บ่เข้า มีเลขตัวนี้ให้มาใหม่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ